โอ๊ยทำไมมีความลำบากจังเลยอะ
แล้วก็เลื่อนม้วนออก อ้าวทำไมมันไม่ได้อะ
อ่ะพันพันพันโอ๊ยร้อนร้อนหูอ่ะอันนี้คือเรียกว่าได้แล้วนะลุ้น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 อุ้ยสวยงามมาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทดลองใช้เครื่องม้วนผมอัตโนมัติที่เราซื้อมาคราวที่แล้วนะคะ ซึ่งก็ตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัว Vivid and Vouge นะคะ ตัวนี้เป็นแกน 32 mm นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่ามันจะใช้ยากหรือง่ายแค่ไหนนะคะ
นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่วางไดร์นะคะที่แอมซื้อมานะคะ ก็วางเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเซ็ตแปรงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงกล่องค่ะ เราเอามาประกอบเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งทั้งหมดนะคะ
เสียบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็สามารถกดเปิดตรงนี้ได้นะคะ พอเปิดแล้วไฟก็จะกระพริบแบบนี้นะคะ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เลือกตัวความร้อนได้นะคะแอมขอเลือกเป็นตัว 200 นะคะ เพราะว่าจะได้ดูร้อนๆไปเลยนะทุกคน เอ้ย ตก มีความร้อนแรงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาแบ่งผมกันค่ะ ผมแอมก็จะแบ่งเป็นแบบนี้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะของแอมเนี่ยผมแอมเนี่ยจะเป็นผมที่ ค่อนข้างบางนะคะ เส้นเล็กเส้นเล็กนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำสีผมมาก่อนนะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ อ่ะพอแบ่งผมแล้วนะคะ แบ่งช่อข้างหลังมาค่ะ2ช่อนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ผมเนี่ยก็คือจะมีความยาวพอประมาณนะคะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งไปตัดมานะ แล้วก็มีความเป็นเส้นเล็กนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ผมค่อนข้างตรงนะคะ อันนี้คือแค่ไดมาเฉยๆนะทุกคน เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มทำจากช่อข้างหลังก่อนนะคะ ที่ม้วนอัตโนมัตินะ หรือผมเรามันน้อยไปอะ พันพันพัน ก็คือเข้าไป สักพักหนึ่งใช่ไหม คือตอนนี้ผมมันเข้าไปแล้วอะ เข้าไปละ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง รุ่นนี้มันจะไม่มีเสียงตีดใช่ไหมคะ เหมือนกับรุ่นสีชมพูมันจะมีเสียงตีดนะทุกคน เดี๋ยว
ขอแป๊บนึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ลอง มันก็ได้รอนแบบนี้ ไหนดูรอน เห็นรอนไม่ชัดอะทุกคน แบบนี้ แบบนี้ ก็โอเคได้อยู่นะ คือมันไม่ได้ขนาดอะอันนี้คือเอามาลองใช้พร้อมๆกันเลยนะ แบบเราไม่เคยใช้เครื่องม้วนผมอัตโนมัติแบบนี้มาก่อนเลย ก็แบบไม่ได้รู้แบบ รู้แค่ว่าไปดูมาคือตรงนี้ก็คือเหมือนม้วนออก เราก็แค่จะต้องแบบทำให้มันถูกต้องนะคะ มันก็จะม้วนออกไปแบบนี้ โอเค อันนี้คือเรียกว่าได้แล้วนะ อันนี้คือโอเคแล้วนะ โอเค ค้างไว้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คือรู้สึกว่าถ้าพันแล้วมันจะดูแน่นขึ้นอะ11 12 13 14 15 16 17 18 9 20
โอเค เฮ้ย ได้อยู่นะ ดูดิ สวยเลย ไหนลองทำช่อต่อไป
ไอ้ ผมมันจะพันเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ โอเค ช่อต่อไป คือจริงๆแล้วอะคือของแอมอะไม่ได้ใส่มูสไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะคือผมอาจจะไม่อยู่นะเพราะว่าแอมเป็นคนผมตรงมากแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ไดหรือว่าได้ม้วนผมนะคะมันก็จะอยู่ในระดับหนึ่งก็อันนี้คือทำใจเลยแบบคือแต่เนี้ยอยากลองเป็นแกน32มิลนะคะว่ามันจะใหญ่สะใจแค่ไหนเพราะว่าอันเก่าที่แอมใช้มันจะเป็นแกนเล็กนะคะนี่แล้วก็ ระยะหนึ่งอ่ะ ก็พันกันไว้ก่อน
โอเค เรามาทำข้างต่อไปนะคะ ข้างต่อไปก็ โอ๊ย ทำไมมีความลำบากจังเลยอะทุกคน อ่ะ ม้วนเข้าไป ปึ๊บ อ่ะ ค้างไว้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20นะคะประมาณสัก20 20พอไหมประมาณ20เนาะ
ลุ้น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  ออกมา ก็เป็นลอนแบบโอเคนะ ก็เป็นลอนสวยงาม โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาทำชั้นที่2กันนะ ซึ่ง ชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่าผมแอมน้อย แอมไม่ค่อยชอบแบ่งผมเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็แบ่งมา2ข้างนะคะ ทำจากช่อหลังก่อน อยากจะค้างสัก5นาทีไปเลยนะคะ อันนี้ก็ ม้วนออกมาแล้วนะคะ ก็คือเสร็จไปข้างนึงนะทุกคน ค้างแล้ว แล้วก็ม้วนเข้าไปด้วยกันก่อน ให้มันอยู่ด้วยกันก่อน ม้วนข้างต่อไปนะคะ มาม้วนข้างต่อไปค่ะ จัดผมให้เป็นระเบียบนะคะ ข้างนี้เหมือนจะม้วนง่ายนิดนึง แอบแบบรู้สึกว่ามันง่าย เพราะว่าแบบเหมือน มันเป็นข้างที่ถนัดด้วยแหละ อ่ะ ตั้งให้มันตรงแบบนี้นะคะ มันจะง่ายมากทุกคน นี่ม้วนเข้าไป ก็กดหยุดได้ตามที่เราอยากจะให้หยุดเลยนะคะ แล้วก็ เหมือนค้างไว้สักพักหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะม้วนอย่างนี้ก็ได้ แอมรู้สึกว่าม้วนแล้วมันรู้สึกมันแน่นกว่า คือถ้าอย่างเงี้ยมันรู้สึกมันคลายอะ ไม่รู้ว่าหรือเป็นความรู้สึกไปเองอะ ม้วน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 
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 11 2 3 4 5 6 7 8 9 30อุ้ยสวยงามมากทุกคนคือลอนสวยนะแล้วเดี๋ยวเราจะสางออกนะคะเพราะถ้าเกิดสางออกมันก็จะเป็นลอนไทยๆนะคะเป็นแบบ Korea นะคะที่เราอยากได้นะทุกคน นี่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าผมมันเหมือนแบบมันจะหลุดออกไปก็คือให้ยกขึ้นนะคะให้มันอยู่ข้างในแกนนะแบบเนี่ยเอาแบบยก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 แบบไม่ให้มันหลุดไม่ให้มันหลุดด้านบนตรงนี้ออกไปเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าไม่งั้นมันจะยุ่งนะคะ นี่ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 11 2 3 4 5 6 7 8 9 30โอ๊ยร้อนร้อนหูอ่ะ ทุกคนมีความร้อน เนี่ยพอตั้งแกนขึ้นแบบนี้มันก็จะง่าย มาก คือถ้าคนผมไม่เยอะอะมันก็จะทำแบบง่ายเร็วนะแอมว่าคืออย่างแอมก็คือทำง่ายเร็วมากเลยคือประมาณแบบตอนเนี้ย15 นาทีก็ได้อยู่นะถ้าไม่อัดคลิปก็น่าจะแบบเร็วกว่านี้เพราะว่าอันนี้เราพูดไปด้วยอัดคลิปไปด้วยนะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้ค้างนานปะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 9 10 19 20 21 2 3 4 5 6 7 8 9 30เป็นลอนสวยงามอยู่
ช่อสุดท้ายนะคะ อ่ะ ช่อสุดท้ายขอความสวยงาม นี่เลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 11 2 3 4 5 6 7 8 9 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 30 นี่1 นาทีเลยนะ1 นาทีเลย
ค้างไว้อีกสัก10วิ สวยงามไหมเฮ้ยสวยงามทุกคน ว่าไม่ได้เด้อแล้วเราก็เอามาม้วนรวมกันนะคะ เนี่ยลอนที่ได้ก็จะเป็น ประมาณนี้ แบบนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็เราก็จะมาสางนะคะใช้มือสาง คือด้วยความที่มันเป็นลอนใหญ่ มันก็จะแบบไม่ได้มีความแน่นของลอนอยู่แล้วนะคะ นี่ ก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ก็ค่อนข้างโอเคนะ คือแอมพอใจกับที่ม้วนผมอันนี้นะคะ ซึ่งมันอาจจะใช้ยากนิดนึงเพราะว่าเป็นการใช้ครั้งแรกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราไปลองใช้หัดใช้นะคะ แล้วก็รู้สึกได้ลุคแบบเกาหลี เบาๆนะคะ ไม่มีความหักนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ที่ม้วนผมแบบ เหมือนเองอะเหมือนแอมรู้สึกว่ามันจะมีความหักอยู่ถ้าแบบม้วนไม่เป็นนะคะ แต่ว่าคือของแอมอะแรกๆมันก็จะเป็น แต่อันนี้คือมันก็จะดูแบบดูดิ มันก็จะดูแบบโอเคเลยนะคะ แล้วก็ดูแบบลอนคลายๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็สามารถไปกดซื้อได้เลยนะคะ ใน Shopee Lazada นะคะ ซื้อได้หมดเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง มันจะมีแบบรุ่นที่ลดราคานะคะ แกน 28 ก็อยู่ที่ประมาณ 600-700 นะคะ แล้วก็แกน 32 แบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่900 กว่านะคะ ซึ่งมันแล้วแต่ช่วงแล้วแต่การลดราคาของแต่ละร้านด้วยนะคะ ยังไงก็ไปทดลองกันได้นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะมีอะไรมาฝากรอติดตามชมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ว่าอยากให้แอมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วนะคะ วันนี้ผมสวยแล้วนะคะ เป็นแบบเกาหลีนะคะ 안녕하세요 นะคะ แล้วก็เราจะไปทำงานกันแบบนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย